และนี่คือรายการแก้ผ้ารายการใหม่ของช่อง brinkkty ค่ะ เนื่องจากว่าคนรอบตัวของเรานะคะ มีเสื้อผ้ากันแบบเยอะมากๆ ในขณะที่คนของเราพร้อม ทรัพยากรทางบ้านเราก็พร้อม เราก็เลยจะมาทำการ upcycle เสื้อผ้ากัน จากชุดเก่าที่ถูกลืมไปแล้วนะคะ จะถูกทีมงานของเราแปลงโฉมจนเพื่อนต้องร้องว้าว มาถึงคลิปแก้ผ้า อี พี สอง นะคะ คลิปนี้คือเราคิดว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคนคนนี้ ถัดจากตูนเจ้าแม่สายแฟร์ก็ต้องเป็นเจ้าแม่สายชิลสรันพรค่ะ คือเราอยากได้ลุคที่หลากหลายแล้วเพื่อนเราจะต้องไม่เหมือนกัน เราให้เพื่อนเราเนี่ยเตรียมกระสอบไว้ข้างบนแล้วว่ามีอะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็ให้ผู้ช่วยเราเนี่ยมาช่วยกันคัดถึงบ้านเขาเลยวันนี้ เพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าของสรันเนี่ยไปแก้ใหม่ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเตรียมอะไรไว้ให้เราบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอเขาเลยค่ะ
กังวลอยู่ว่าจะผิดคาดไหมผิดคาดในที่นี้คือ ไม่ใช่ว่ามันจะดีกว่าที่คิดไว้มันอาจจะแย่กว่าที่คิดไว้ อาจจะหนักใจหรือเปล่าว่ากัน
สวัสดีค่ะ ใครรอคลิป ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่
วันนี้ ใครรอคลิปแก้ผ้าสลันกดไลค์ไว้เลยจ้า แต่งั้นเดี๋ยวไอ้แก้มถือ
เออแก้แก้อย่างนี้เหรอ
อ่ะยกมือ
คนละแก้การ์ตูนปะ
อ่ะยกมือ อันนี้แก้แบบเสียวไง
อ๋อคนละแก้ เราก็ไปดูคลิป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  ก็คือเราไปดูคลิปตูนมาเหมือนกันเราก็ค่อนข้างเห็นว่า เออ น่าจะ ออกมาได้ดีเหมือนกันคลิปนี้
เตรียมไว้กี่กระสอบ ไอ้ตูนมีเป็นสิบให้กูเลือก
ใช่จริงเหรอ ของกูเป็นคนเสื้อผ้าน้อยไม่เยอะแค่สาม
สามกระสอบเนี่ยต้องใส่ปีไหน
อาจจะห้าปีขึ้นไป เพราะว่าเสื้อวัยเด็กกูบริจาคไปหมดแล้ว
ช่วยบอกผู้ช่วยหน่อยค่ะ คุณลูกค้าอยากได้เสื้อผ้าให้ออกมาเป็นแนวไหนบ้าง
มีเสื้อหนาวเพราะจะไปต่างประเทศ อยากได้เสื้อแขนยาวเก๋ๆเหมาะกับไปธรรมชาติ อาจจะเป็น earth tone หรือว่าไม่ earth tone ก็ได้อะแบบให้คิดว่าเข้ากับสถานที่ที่มันเป็นหินหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆอยากได้อะไรที่มันทันสมัย
แล้วมึงดูเสื้อที่มันเตรียมให้มึงก่อนสมัยไหน
พี่ก็ไม่รู้ก็พี่ไม่ได้เป็นคนทำเสื้อพี่จะรู้ไหมแล้วก็น้องบอกให้เตรียมพี่ก็เตรียมแล้วถามว่าพี่อยากได้แบบไหนพี่ก็บอก
อยากได้เสื้อผ้าทันสมัย
ไม่รอห้าห้า
อันนี้ทันสมัย
ก็สมัย
ก็มึงถามว่ากูอยากได้แบบไหนบอกให้กูเตรียมเสื้อผ้าแล้วมึงก็
การแต่
อ่ะ ต่อ
อีกอันหนึ่งออกแนวแบบผู้หญิงหวานๆเหมือนวงอีลิทอะเพลง Magnetic อะ
ตายห่า ได้กี่โมง
อันนี้แหละโคตร challenge อะ
อุ้ยอีลีทอันเนี้ย
เอาเราไป จริงๆก็ไม่ค่อยมีเสื้อเวลาไปเจอเพื่อน เวลาไปเจอเพื่อนส่วนใหญ่ใส่เสื้อยืดอยากได้เสื้อที่เออเวลาไปกินร้านแบบในเมืองแล้วไม่น่าเกลียด
โอเค
แต่จริงๆอะอยากแต่งตัวเป็นแนวแบบโลลิต้าผู้หญิงผู้หญิงแบบอีลิทอย่างเงี้ย
โลลิต้าได้กี่โมง
บิงแต่ว่าเราอ่ะก่อนที่จะไปรื้อเสื้อผ้าเราแอบมีเรื่องกังวลใจอ่ะบิงเราก็กลัวว่าแกจะเอาไปทำอะไรที่มันสกปรกอ่ะอย่างเช่นเอาไปวางพงวางพื้นหรือเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ระหว่าง upcycling อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเรารู้ว่ารันจะต้องเป็นกังวลเรื่องนี้แน่นอน แล้วก็จริงๆแล้วสรันเนี่ยเป็นคนรักสะอาดมากโดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยต้องสะอาดแล้วก็ใหม่ตลอดเวลา มึงเป็นคนซีเรียสเรื่องเสื้อผ้าไง มึงต้องซักเสื้อผ้าก่อนตลอดเราก็เลยมี
อืม ใช่
item หนึ่งที่เราพกมาให้แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ต้องบอกเลยว่าขอบคุณลูกค้าที่เลือกคอนเทนต์นี้เพราะว่าเข้ามากตัวนี้ค่ะ
โอ้โห ดีใจดีใจเลย
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำนะคะ สูตรเข้มข้นเปาไมเซล่า สี่ เอ็กซ์ อันนี้จ้า นอกจากซักอันนี้เอาไว้ซักในชีวิตประจำวันได้เลยนะแล้วก็ทำให้เสื้อผ้าเนี่ยหอมติดทนยาวนานมากขึ้น
โอ้ อืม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 ขอบคุณมากเลยนะบิงรันหายกังวลแล้วตอนนี้ก็ไปเลือกเสื้อกันเลย
เลือกแล้วนะคะ
ค่ะ
อันที่ไม่เอาอ่ะโยนออกหลัง แม่มึงเคยทำงานสิงคโปร์แอร์ไลน์ป่ะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักงั้นตัวนี้
เห็นไหม magnetic นี่ไง magnetic เอาเอาไปเอาไป
ใช่ อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเอาไปก่อน
อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อผ้ายุคใหม่เลยเพิ่งซื้อ
อ่ะงั้นอันนี้
อ้าวมึงเริ่มใส่แล้วเหรอครั้งหนึ่งมันเคยใส่ทุกวันนะเว้ย
อันนี้นะ
แม่ก็ทำไมกุลีเนาะ
Magnetic อ่ะ กูไม่ค่อยมีเสื้อผ้าแต่กูก็อยากเข้าคลิป ดีดีดี
อันนี้อันนี้ไอแพรอันนี้ได้อันนี้ดูได้อันนี้น่ารักไอแพร
Turning Red อ่ะเอออันเนี้ยที่กูอยากได้เสื้อ
เอาไหม
ได้อ่ะ
หนาวไงโจทย์กูอะ
ตรงนี้คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่เราได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปออกแบบกันนะคะ จากทั้งหมดได้ประมาณนี้ถือว่าเยอะอยู่ น่าจะออกมาในความน่ารัก แล้วก็มีความเป็นสลันเดี๋ยวขอเอาเสื้อผ้าตรงนี้ไปทำเนาะ
ได้เลยหวังว่าจะดีขึ้นนะ
งานพร้อมทุกคนพร้อม เอาไงดีวันนี้
อืม
นี่ก็คือกองเสื้อสลัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางแผนกันว่าเราจะทำยังไงกับทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ บีฟของวันนั้นคือ
ใช่ คือชีอยากได้เสื้อแขนยาวเก๋ๆไปธรรมชาติแต่ก็มีความทันสมัยแต่ก็ยังจะเป็นผู้หญิงหวานๆ earth tone earth tone โจทย์ยากกันนะ
ให้มันดูน่ารักขึ้นแล้วก็ต้องมีเสื้อหน้าหนาว
น่ารักขึ้น ใช่อะเพราะว่าจะไปเที่ยวหน้าหนาว
ไม่ชอบเสื้อข้างในอะแล้วมันไม่น่ารักอะ
ก็ล้อออก
เฮ้ยติดลูกไม้น่ารักนะจริงๆตรงนี้มันมีลูกไม้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามันมีลูกไม้อยู่แล้ว
หยิก
น่ารัก
สมมติว่าเอาแขนออกไปเลยใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบตรงนี้เป็นลูกไม้แทนทุกอย่างเลยแล้วก็แบบให้มันเป็นเดรสเลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบสไตล์สลัดด้วยอะแล้วก็ดูได้ใส่อะ
อืม สไตล์เป็นสไตล์ไหนอะนิยามหลักๆก่อน
ไม่ชอบใส่แขนกุดแบบที่เป็นแขนกุดแบบแขนเสื้อกล้ามเนี่ยจะแทบไม่ใส่เลยไม่ชอบโชว์แขนโชว์ได้แต่ไม่มากไม่โป๊ที่เหลือคิดว่าไม่ได้มีข้อจำกัดสีได้หมดทุกสียกเว้นสีส้มที่มันไม่ชอบ
อะโจทย์อะชีอยากเป็นโมกะ
สมมติว่าอันนี้ใช่ไหมฟึดมันขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็อันเนี้ยเราก็พับให้เหลือเท่าประมาณช่วงกระเป๋าอันนี้ไหมมันชอบความ elite งั้นเอาไออันเนี้ยไปทำเป็นผ้าโพกหัวให้มันนี่เป็นสามเหลี่ยมโพกหัวแล้วมีระบายฮัลโหลชุดนี่อยากได้
อืม อ่ะ
feel elite ด้วยใช่ปะงั้นถ้าเป็น elite ไปเลยแบบฟุ้งๆไปเลยได้เลยใช่ปะชุดหนึ่ง
ฟุ้งอย่างเงี้ยได้ฟุ้งอย่างเงี้ยได้
กูกูบอกเลยชุดมึงน่ารักมากเดี๋ยวมึงเจออ่ะกูลงมติกับไอแพรแล้วว่าของมึงน่ารักกว่าของไอตูล้านเปอร์เซ็นต์ขี้มูกมึงขี้มูก
แต่ละมื้อแต่ละ day
อันนี้พอรวมๆกับกางเกงน่ารักนะเว้ยแล้วก็เราว่าทำให้มันเป็นแบบ
อืม
ดึงยางไว้แล้วให้มันในขอบเราก็เปลี่ยนกระดุมไหมออกมาน่าจะเป็น feel ประมาณนี้คือ Gen Z พี่อะชอบตัวนี้พี่รู้สึกว่าตัวนี้น่ารักแล้วก็แขนน่ะไม่ค่อยสวยเลย
มันยาวไปอ่ะ
ใช่มันควรจะตัด มันใหญ่ไปหมดเลยทำให้มันรัดรูปมากขึ้นอ่ะก็จะได้เสื้อที่ใส่ได้บ่อยๆแล้วก็สาราใส่เสื้อทรงนี้บ่อยแล้วก็อาจจะมีแบบเดินลูกไม้เพิ่มหรือยังไงก็ได้แล้วก็ match กับกระโปรงอันนี้ก็คือแอบคิดว่าน่าจะน่ารักพอสมควรนะโอเคตอนนี้เราวางแผนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำว่า finish จะออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็คือรูปชุดแรกที่เราต้องหานะคะเราต้องมีอะไรบ้าง
นี่ ตัวนอกอย่างเดียว
อืม
กระดูกมันนี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากกระดุมตัวนี้ก่อนเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาลูกไม้กันนะคะตอนนี้เราได้กระดุมครบแล้วค่ะ อันนี้ต้องเอาอันที่มันเป็นผ้าแบบให้มันมีความคล้ายไปใช่ไหมคือถ้าด้วยความที่มันแบบไม่ได้ชอบเยอะอะ
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าใช้แบบนี้ไปเลยก็น่ารักเพราะว่าไม่งั้นอะถ้าอันนั้นอะมันก็จะมีความแบบดูหวานๆอะ
We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all. We get down.
เริ่มบีบ
บีบ
ติดตรงนี้อย่างนี้ตรงคอแล้วก็ตรงนี้เดินลงมาหมดเลยปะ
เดี๋ยวมันต้องตัดออกไปอีก เพราะว่ามันต้องไอ้นี่มันต้องเผื่อเย็บ
อ่ะ แล้ว
ใส่ยางสิบหก
ได้สิบเก้าโอเคปะ
สิบเก้าสิบเก้านิ้ว
ตอนนี้เราก็ได้เสื้อผ้ามาแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นขั้นตอนของทำอะไรพี่หน่อย ลูกมือวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องมาแกะกระดุมทั้งหมดตรงนี้แล้วก็จะเปลี่ยนกระดุมอันใหม่นะคะ ติดกระดุมยากปะไม่ง่าย คนนี้เขาเป็นมือติดกระดุม พี่หน่อยเป็นไง ใช้อะไรตัดหรือว่าคัตเตอร์ แกก็ล้ำเกิน ตอนนี้นะคะเสื้อผ้าสลันเนี่ยก็ทำเสร็จเรียบร้อยภายในเวลาที่เราตั้งเอาไว้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปให้สลันเนี่ยเราก็จะต้องมาซักผ้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าสลันเป็นคนซีเรียสมากเรื่องผ้า คือชีจะไม่ใส่เสื้อผ้าที่ไม่ซัก ทุกอย่างต้องซักต้องสะอาด วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยด้านการซักนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นเปาไมเซล่า สี่ เอ็กซ์ ถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์ซักผ้าแบบมาตรฐานปกติทั่วไปเนี่ยใช้ตัวนี้แค่หนึ่งฝา ยี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยจะเข้มข้นเท่ากับผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรมาตรฐาน แปดสิบมิลลิลิตร คือเข้มข้นมาก เดี๋ยววันนี้เราจะซักด้วยอันนี้กันก่อนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นเปาไมเซล่า สี่ เอ็กซ์ ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าทำให้การซักผ้าของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ขั้นตอนน้อยมากๆ แค่เอาผ้าเข้าเครื่องใช้น้ำยาซักผ้าแค่หนึ่งฝา แล้วกดโหมด Quick Wash เท่านี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าผ้าของเราสะอาดลึกสะอาดชัวร์ สามารถซักได้ทั้งเป็นซักมือนะคะ ซักเครื่องซักผ้าฝาบน เครื่องซักผ้าฝาหน้า ซักครั้งหนึ่งนะคะ ได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้นต่อครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะเขาหอมแทบจะไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย เพราะเขามีอนูไมเซล่าที่มีขนาดเล็กระดับนาโน จะช่วยขจัดคราบสกปรกได้ลึก ผ้าจะสะอาดตั้งแต่เริ่มแช่เลย โดยคราบไขมันจะหลุดออกตั้งแต่ สาม นาทีแรก แล้วก็สะอาดใน สิบ นาทีเท่านั้น ตัวนี้ก็เลยเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็อยากซักไวๆแบบ quick mode ค่ะ
และนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นเปาไมเซล่า สี่ เอ็กซ์ ก็เหมาะกับเรามากๆ เราเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบ ไฟว์ จี Lady ชอบทำอะไรรวดเร็วไวๆทันใจทันใช้
บางทียุ่งๆกลับบ้านดึกมาอย่างเงี้ยตอนเช้าคือตากผ้าทุกอย่างต้องเสร็จแล้ว แนะนำตัวนี้เลยค่ะเปาไมเซล่า สี่ เอ็กซ์ ใช้ฝาเดียวเข้มข้นสี่เท่า แค่แช่ไม่ต้องขยี้ค่ะ ง่ายมากๆ เหมาะกับสาวๆแบบเราสุดๆค่ะ เดี๋ยวซักเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปให้สลันกันค่ะ
We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all. We get down.
เอาเสื้อมาส่งค่ะ
อ้า ว ฮัลโหล ขอบคุณนะ
เดี๋ยวมา unbox ด้วยกันเถอะ
ได้เลยอุ้ยขอบคุณมากบิงโอ้ยเสร็จเร็วมากเลย
เริ่มจากชุดแรกนะ ก็จะเป็นชุดน นี้ที่ทำมาให้เป็นเดรส
โอ้ elite มากแค่สีก็
จำตัวจำจำได้ปะ
elite แล้วน่ารักอ่ะอุ้ยงานปานี่มากนะเนี่ย
อันนี้ทำให้ใหม่หมดเลย
มึงตัดเย็บเก่งนะเนี่ย
เออเก็บให้คนอื่นทำ
งานปานี่มาก เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงหอมมาก
นี่ของจริงเหรอ
หอมจริงซักมาแล้วใส่ได้เลย
นี่คือนี่คือเก็บไว้ในรถหลายวันมากนะ อันนี้เสื้อคลุม
โอ้ใส่ด้วยกันเหรอโอ้อุ้ยดีอะบิงอุ้ยกระดุมดูมีสไตล์ขึ้นเยอะเลยอะเอ้ยน่ารักอะใส่คู่กันอุ้ย elite มากบิง elite มาก
กูกับแพรลงมติแล้วว่าของมึงอ่ะน่ารักสุดเลย
ตอนนั้นน่ารักสุดคือมีแค่
มึงกับตูน
เออ มันยังไม่ได้รวม
อันนี้เสื้อ
เออก็น่ารักแหละคิดเล่นไม่ออกใส่ลูกไม้จริงๆด้วย <laughs> สูตรสำเร็จคือลูกไม้
ทำเอง
ไม่แต่คือก็ไม่ใช่ว่าถ้าพูดจริงๆก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ว่าอะไรควรเหมาะกับลูกไม้ไงแต่ว่ามึงกับแพรคือคนนั้นแหละ
อุ้ย
เปลี่ยนหมดเลยอย่างตัวเนี้ยเราเปลี่ยนกระดุมด้วยเพราะว่ากระดุมอันเก่ามันไม่แพงแล้วก็อันนี้มีการแบบติดโบมาให้ด้วยเนี่ย
อุ้ยมันคือ sigma มากอะบิง
ใช่แล้วก็ทำให้มันมือใส่เอาเป็นเซตคู่กันก็เลยมีกระโปรงแบบนี้ด้วย
อุ้ยน่ารักเออ
ทำเซตนี้อีกเซตหนึ่ง
อ๋อยซื้อลูกไม้มาเยอะเหรอเมามาเหรอลูกไม้อะ
ไม่มันน่ารักก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แค่ดูเหมือนคิดอะไรไม่ออกใส่ลูกไม้จริง
แต่น่ารักจริง ถามไม่ได้เลย
เราเป็นเหมือนแบบว่า
อุ้ยอุ้ยตัวนี้น่ารักจริง
เออ
อ่ะตัวนี้ถือว่าเป็นไคลไคลแม็กนะคะเนี่ยเอออุ้ย sigma มากบิง
ใช่ตัวนี้คือเออเรากับแพ้ชอบมากเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันเอาไป match ได้แล้วสลันก็น่าจะเอาไปใส่กับกางเกงมันแบบช่วงนี้ที่มันฮิตได้อะนึกออกปะ
อ่ะคือตอนแรกนึกว่าบิงจะแบบ skibidi แต่ว่าคือสรุปออกมาคือมัน sigma ไม่ list นะเนี่ย
ใช้อยู่นั่นแหละสับอัลฟาใช้เก่งขอให้ได้ใช้แล้วก็ให้ใส่คู่กับอันนี้
อุ้ยอันนี้น่ารักอุ้ยอันนี้ได้แนวแบบ elite แบบเชียร์ลีดเดอร์อ่ะอุ้ย
เอออันเนี้ยอันเนี้ยคือตั้งใจทำให้มันเหมือนแบบ elite เลยให้มันออกมาแบบใช้
อุ้ยอันนี้น่ารักมากอ่ะบิงอันนี้คือ
อันนี้เซตนี้น่ารักมาก
เซตนี้ไม่คือตอนแรกมันมันไม่ใช่อย่างนี้เลยอ่ะมีสัก
แล้วก็ต้องใส่กับกางเกงตัวที่กูเอาไปอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเซตกันสามชิ้น
พี่ค่ะ อันนี้คือทำอะไรนะ
อีแพรลืมตัด
แล้วมันอย่างนี้ได้เหรอบิงกู
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
ฮะแล้วถ้ากูใส่ขึ้นห้างกูจะอายเขาไหมเนี่ยปลายมันเป็นอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวนี้เขาชอบเสื้อแบบว่าไล่ layer ใช่ไหมไอ้แก้ม
layer แบบ
มาถึงตัวต่อไปเซตนี้กูอยากให้มึงมองภาพเป็นว่าอันนี้เป็นกางเกงคือเป็นเซตนี้ที่กูตั้งใจทำมาให้มึง
มั้ง ทำได้ตัวนี้คือไม่กล้าใส่เลยเอาจริงๆอุ้ยวัยรุ่นขึ้นเยอะเล่นของการได้เลยนะเนี่ย
อืม แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นเพราะกูทำอันนี้มาให้ด้วย
อุ้ยไอ้เก๋อะเก๋มาก
คือกูเลือกไอ้แพรแล้วว่าแบบจะน่ารักเฮียๆสามอันเนี้ยอันเนี้ยเลาะจากตัวที่มันเป็นสีฟ้านั้นมาใส่ในนี้แทนให้มันเป็นแบบมีแขน
อุ้ยเก๋มาก อ๋อเพราะตอนนั้นจริงๆมันไม่ใช่กราฟเก๋จริง
แต่ผ้ามันน่ารักแล้วก็เปลี่ยนกระดุมให้เป็นสี
อ่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมหายไปหลายวันมันงานคราฟอยู่นะเนี่ยอ่ะจริงๆกูเป็นคนที่มีปมอย่างหนึ่งนะคือกูไม่เคยได้ใส่เครื่องหัวอะไรเลยคือกูเลือกไม่เป็นไม่รู้ว่ามันควรจะ
อืม
match ยังไงแล้วก็ไม่ได้มีแบบความคิดไม่ได้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้มีความแบบสร้างสรรค์ในการที่จะ match ไหมเราจะเอาไป
มึงจะดราม่าเพื่อ
match เรียกเรตติ้ง
คือต้องบอกว่าโจทย์รอบนี้ที่ทำมากับแพรคือจริงๆอะแต่ละตัวมันเอาไปสลับกันใส่ได้นะคือบางตัวมันอาจจะดูแบบ
กูแพ้ อ๋อไม่ต้องเป๊ะอ๋อไม่ต้องล็อกเป๊ะ
ใช่มันแต่ว่าคือวันเสื้อผ้าที่เราเลือกมาทั้งหมดจากที่เอาไปทั้งกระสอบวันนั้นอะก็คือพยายามเลือกตัวที่สีมันดูจะเข้ากันได้แล้วก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบคุมโทนเป็นแบบสีฟ้าสีพาสเทลเกือบหมดเลยแล้วก็ตั้งใจให้แบบเออเอาไปใส่ได้เยอะๆแล้วก็อันเนี้ยเป็นกระโปรงที่ทำมาให้ตอนแรกมันเป็นเดรสที่แบบว่าทรงมันผิดแต่ผ้ามันน่ารักไงแล้วก็ทำให้มา
อืมอืมอืม อืมอืม
match กับเสื้ออันนี้ให้มันเป็นแบบเซตเดียวกันมันก็จะดูเป็นแบบสาวพาสเทลขึ้นมาเลยแบบนี้น่ารักอันนี้ดูจะเป็น
น่ารัก
อุ้ย
เดี๋ยวเราให้สรันไปลองดูชุดทั้งหมดนี้ที่เราจัดมาเป็นเซตเป็นสไตลิสต์ทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะน่ารักขนาดไหนค่ะ
Baby, I'm just trying to play cool. 멀리서도 oh my gosh, This time I want you, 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 like it's magnetic. You, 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 super 이끌림. You, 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 like it's magnetic. You, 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 super 이끌림.
โอเคค่ะสำหรับแก้ผ้า อี พี นี้นะคะ เราก็มาเนรมิตเสื้อผ้าให้สรันนะคะ ถูกใจไหมอะ
ถูกใจมาก เพราะว่าไม่คิดเลยว่าแกจะพยายามให้เราขนาดนี้ เป็นคนที่เหมือนแบบว่ามีสไตล์ด้วย ก็ทุ่มเท เราไม่คิดว่าจะดีไซน์ออกมาได้ดี แล้วก็นึกถึงเรา นึกถึงการใช้งานจริง ทำออกมาเหมือนคิดมาแล้ว ไม่ได้ทำส่งๆ คิดมาแล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องชอบ แล้วไม่ได้แค่คิดแค่นั้น คิดว่ามันจะเหมาะกับเราไหม แล้วมันก็ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการ แล้วเสื้อผ้าก็ดันเหมาะกับเราด้วย นึกออกไหมอืม
เราชอบชุดไหนสุดหรอ
ชุดที่เป็นแบบเสื้อน้ำเงิน แล้วก็กระโปรง แล้วก็มีใส่กางเกงข้างใน อืม
ถือว่าตรงตามเล็บไหมคะ
ตรงมาก elite มาก
ลองทางนิดนึง
you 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 magnetic
โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์แชร์กด
แชร์